นี่คุณยังหุ่นดีขนาดนี้ผมอยากเห็นเทรนเนอร์คุณเหลือเกิน
เฮ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนาย ครูสวัสดีครับครู
ครับสวัสดีฮะ
ครู
คือ เพิ่นว่า ผมเครียดมากเลยฮะ
เออฮะ
ขับรถเงี้ยฮะ พอดีรถมันติดมากฮะ ผมติดอยู่ฝั่งนู้นหลายชั่วโมงเลยฮะ
โอ้โห
ครับผม
โอ้โหนี่คุณเล่นมานานหรือเปล่าเนี่ย
ล่าสุดผมเพิ่งลงกินเนสบุ๊กนะฮะ
กินเน็ตบุ๊ก
ครับผมเป็นชายเพาะกายที่เล่นกล้ามขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่ฮะผม
โอ้โห
ผมปั้นมาจนแบบว่า
นี่ถามจริงนี่โรคเท้าช้างก็เปล่า ทำไมเล่นคุณไปเล่นเพื่ออะไรฮะตรงนี้ไม่มีคนมีคนเล่นนะ
ใช่ใช่ฮะมีผมคนเดียวฮะในโลกฮะเพิ่งลงกินเน็ตบุ๊กไป
เออ
ว่ากล้ามแบบขาใครจะสวยที่สุดผมผมได้ตำแหน่งมา
กล้ามส้นเวลาคุณเล่นคุณเล่นยังไง
เดินอย่างเงี้ย ร้อยกิโลจะได้นิ้วโป้ง กับกับส้นเอาจริงๆครับไม่ไม่ตลกฮะคุณ คุณเห็นผมเป็นตัวตลกอะไรเนี่ยฮะ
ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ตลก
ล่าสุดคุณได้ดูคลิปไหมที่ผมลงมีโชว์ผมใน ยูทูบ ว่าคุณไป search ได้ดูไปดูเลย
พิมพ์ว่า
อ่าพิมพ์ว่าคุณอกอูด ผมผมใช้ผมใช้อกอูด อกอูดคุณผมเพิ่งเปิดใหม่ฮะที่พัทยาใหญ่มากเลยอกอูดฟิตเนส
โอ้
อ๋อเหรอ
อกอูดฟิตเนสแล้วตอนนี้ก็
แล้ว
ในคลิปผมกำลังแชร์ในทั่วประเทศเลย
อกอูดฟิตเนสเนี่ยนะ
ใช่ฮะแล้วผมผมเพิ่งไปประกวดมาผมประกวดพร้อมเพลงเลยฮะพร้อมเพลงผมเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วได้ตำแหน่งมาด้วย
จริงนี่
เพลงอะไร
แล้วเดี๋ยวผมโชว์โชว์ให้คุณดู
ขอดู
ได้ได้
มาที่ที่ผมไปโชว์วันนั้นนะฮะดูดูอ่ะมาฮะ ผมรู้ว่าคุณต้องชอบ
มึงมึงไอ้ดู
มา
ท่าเป็นท่าผม
ไอ้ดูอยู่กับอาจารย์ดูมาก่อน ไอ้สัส
เฮ้ยแต่ก็ช่วง
มึงกล่าวเบาหาจากกูเลยเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวให้เขายกทีละชิ้นทีละชิ้นดูซิว่าเขาทำได้ไหม
อ่ะคุณลอง
ผมอยากดูเขายกว่าเขายกขนาดไหน
อ่ะเดี๋ยวดู คุณลองยกอ่ะคุณช่วยผมยกหน่อย
โอ้ย
คนละข้างคนละข้าง
หลังก็หักตายเลยครับพี่
น้องๆช่วยยกหน่อย
อ๋อได้ครับ
อ่ะเอามา ปึ๊บ มาดูนะฮะ
อย่าให้ข้างนี้ขยับสิ
เอามาฮะ หมักนุษย์
พอได้เลขก็กุ๊กกุ๊กกักกัก
พอไหมพี่
โอเคฮะ
โอ้ย
ขอบคุณมาก
เก็บไว้หน่อยเก็บไก่บ้างโอ้ยเจ็บหัวมากกว่าเจ็บหัวมากกว่าเจ็บหัวมากกว่า เจ็บหัวเลย